นายเร่งเครื่องทำคะแนน นายใบเฟิร์นจีบกันผ่านไอจีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้คนบันเทิง ที่หลายคนตามลุ้นตามเชียร์หนักมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม นายณภัทรและนางเอกสาว ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์หลังก่อนหน้านี้นายออกมาสารภาพแบบแมนๆว่าแอบชอบใบเฟิร์นมานานแล้ว ล่าสุดก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันอีกแล้ว เพราะได้ควงคู่ไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งแม้จะยังไม่มีภาพคู่ออกมาให้ติดตามกัน แต่ก็มีโมเมนต์ว่าอยู่ด้วยกันตลอด เพราะใบเฟิร์นก็ได้ออกมาเผยภาพเซตใหม่ ซึ่งนายก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่า cute ก่อนใบเฟิร์นจะคอมเมนต์ตอบกลับเลยว่า ไม่ได้มาทวงเครดิตเนอะ งานนี้ก็ทำแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะแม้จะยังไม่มีภาพคู่ออกมาให้ติดตาม แต่ก็มีโมเมนต์หยอดหวานผ่านสื่อตลอด แถมทริปนี้นายยังเป็นตากล้องส่วนตัวให้ใบเฟิร์นอีกด้วย เอาเป็นว่ายังไงก็เอาโมเมนต์ความน่ารักมาฝากกันอีกบ่อยๆนะคะ